กราบพระบรมฉายาลักษณ์พร้อมกันครับ
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ จึงแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ สดสวยใส กระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
มีคำถามเกิดขึ้นในใจไหมพระองค์ท่านทำทำไมพระองค์ท่าน จริงๆแล้วพระองค์ท่านเป็นพ่อของแผ่นดินเป็นพ่อของคนไทยทั้งประเทศนะคะเพราะฉะนั้นท่านจะมองทุกคนเป็นลูกเพราะฉะนั้นท่านอยากให้ ท่านอยากให้ ลูกๆทุกคนรักกัน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีเพราะฉะนั้นท่านจะ ปูพื้นฐานแนวทางให้พวกเราทุกคนค่ะ
จริงๆอยากจะน้อมนำในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญ มากในในการดำรงชีวิตไม่ว่าจะเป็นการทำงานการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันซึ่งจริงๆแล้วพระองค์ท่านสอนสอนให้เรารู้เลยอะค่ะว่าการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะมันทำให้ ไม่ได้เกิดผลอะไรดีขึ้น
ก็จริงๆ ก็ได้เห็นพระราชกรณียกิจ ท่านจากสื่อต่างๆเยอะมากนะคะแต่ว่าตัวเองเป็นคนชอบป่าก็เลยรู้สึกว่า ชอบที่จะดูเวลาท่านไป ในป่าในเขาอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าท่านเสียสละอย่างมากแล้วก็แบบ มี น้ำพระทัยมีจิตใจที่แน่วแน่ที่จะ ลำบากตากตำเข้าไปทำให้ประชาชนชาวไทย ค่ะ
สำหรับผมความประทับใจต่อที่มีต่อพระองค์ท่านนะครับ พระองค์ท่านได้สร้างโครงการต่างๆที่ช่วยประชาชนชาวไทยไม่ว่าจะเป็น เศรษฐกิจพอเพียงโครงการหลวงซึ่งผมก็เห็นพระองค์ท่านทำมาตลอดมาก็มีความประทับใจและมี หลักที่ผมน้อมรับนำมา ปรับปรุงใช้กับชีวิตประจำวันในการทำงานก็คือความเพียรและความอดทน ซึ่งตัวผมเองถ้าเกิดมีปัญหา หรือ ติดขัดสิ่งใดนะครับก็จะน้อมนำ คำสอนของพระองค์ท่านเนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
ก็ภาพที่เราเห็นก็คง ซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งท่านทำอะไรให้กับประเทศชาติเรามากมาย ซึ่งทุ่มเทกายใจทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างให้ นะครับ ในตัวเองก็ จะเดินรอยตามตามเท้าพ่อในเรื่องของการทำหน้าที่ของ พลเมืองที่ดีและช่วยเหลือสังคมที่ดี มากกว่านะครับ
พระองค์เป็นคนดีแล้วก็อยากจะให้ประชาชนเนี่ยมีความสุข จากที่เราดู ข่าวพระราชกรณียกิจนะคะ พระองค์สัมผัสกับความทุกข์ยากของประชาชน สัมผัสปัญหา จากพื้นที่ นะคะแล้วก็เกิด โครงการ พระราชดำริมากมาย เป็นพื้นฐาน ของการพึ่งตัวเองของประชาชน
ความรู้สึกที่มีต่อพระองค์ท่าน ในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่ง มีความรู้สึก ถึงแม้ว่า พระองค์จะเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้วก็ตาม แต่ความรู้สึกที่จงรักภักดีแล้วก็ความรู้สึกที่จะ เดินรอยตามเท้าพ่อ ยังคงมีอยู่พระองค์ยังทิ้งมรดกที่มีคุณค่ามหาศาลให้กับแผ่นดินให้กับประชาชนคนไทยไว้ มากมายเหลือเกินถ้าเรานำเอาสิ่งเหล่านั้น มา ทำมาปฏิบัติ ก็จะเกิดผลดีต่อพวกเราทั้งสิ้น
ครับในฐานะของประชาชนคนหนึ่งนะครับที่ เดินรอยตามนะครับก็คือครูของแผ่นดินนะครับก็นำหลัก อย่างหนึ่งที่ท่านได้ตรัสเอาไว้คือ จงสอนนักเรียนให้เป็นคนดีนะครับเป็นคนดีของชาตินะครับก็นำหลักคำนี้มา เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ
รู้สึกรู้สึกยึดท่านเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการทำงานในเรื่องของความซื่อสัตย์แล้วก็ ทำทุกอย่างที่มีหน้าที่ของแต่ละคนให้ดีที่สุดไม่ว่าทุกอาชีพแม้กระทั่งพระองค์เองก็ ยังเคยตรัสว่าพระองค์เป็นรับราชการ พระองค์ทรงทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยและทำอย่างดีที่สุด เราก็จะยึดยึดพระองค์เป็นตัวอย่างถึงแม้จะไม่ได้ดีเท่าพระองค์แต่ก็แต่พยายามทำให้ดีที่สุดในความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็ทำเต็มที่ทุกความสามารถครับ
คือจริงๆนะได้รับรับทราบเรื่องราวของพระองค์ท่านจากผ่านจากพ่อเพราะพี่เคยเป็นทหารรับใช้อยู่ตรงรอบรอบวังของพระองค์ซึ่งพ่อเคยเล่าให้ฟังว่าตอนที่พระองค์เนี่ยเดินเสด็จมาในวังเดินแบบแต่งตัวสบายๆนุ่งกางเกงแพรใส่เสื้อยืดคอกลมสีขาวแล้วท่านไม่ใส่แว่นตาท่านก็เดินมาแล้วทีนี้พ่อก็เป็นทหารก็บอกว่ามาทำอะไรตรงนี้นี่เป็นเขตพระราชฐานนะห้ามเข้ามาท่านก็บอกว่ามีเหรียญบาทไหมพ่อก็บอกว่ามีก็หยิบให้ท่านดูท่านก็บอกแล้วก็มองมองที่เหรียญบาทแล้วก็มองท่านมีแว่นไม่มีแว่นก็ปรากฏว่าก็พอรู้ว่าเป็นในหลวงก็ทุกคนก็ กราบท่านกันใหญ่แล้วก็พอรู้ว่าทำความผิดก็หนีกันหมดเลยไม่เป็นทหารแล้วก็ออกจากราชการกันไปเพราะว่ากลัวโดนทำโทษแต่ท่านน่ะมีพระมหากรุณาธิคุณมากท่านก็บอกกับเจ้านายพ่อให้ตามมาทำงานว่าแบบท่านเป็นคนผิดเองท่านไม่ได้ท่านทำให้ทุกคนจำท่านไม่ได้เพราะท่านไม่ใส่แว่นอันนี้ก็คือรับรับรู้ถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อประชาชนของท่านที่ถ้าเกิดทำผิดท่านก็ให้อภัยทีนี้พ่อก็กลับไปรับราชการเหมือนเดิม